อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญชมได้ครับข้างในครับ
10 โมงนะคะ ลุงอ้นเอาอะไรมาให้คะ
เชิญด้านในครับ หญ้าไหนครับ หมดแล้วครับ
<laughs> เอายาไหนมาให้
เปิดน้ำใหม่ครับทีนี้
เพิ่นจะใส่น้ำใส่ปุ๋ยแปลงหญ้าค่ะ เพิ่นก็เลยตัดออกเบิดค่ะ ไอวี่หลานชายมาด้วยค่ะ ไอวี่จะเข้ามาไหมคะ เข้ามาไหมลูก มาเข้ามามันแดดมา มาเร็ว มาเร็ว ไอวี่มา มาไหม ไม่มา เล่นอยู่นั่นเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้ยาไหนมาให้ อิ้ว อิ้วอิ้วบ่ลูก รอก่อนนะ เดี๋ยว พ่อไปเอามาให้กินนะลูกนะ พี่น้อง FC ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีตังใช้เยอะๆจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ พี่น้องคะ ช่องดำฟาร์ม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากจ้า เผื่อบางทีจะได้ค่าขนมค่ะพี่น้องคะ <laughs> นี่ค่ะแม่ปุง ใกล้คลอดเต็มที่แล้วค่ะ นะคะ ใกล้คลอดเต็มที่แล้ว เด็กๆเป็นไง <laughs> เดี๋ยวจะออกไปถ่ายเด็กๆด้วยนะคะ นี่ ปุงแล้วตัวนี้ใกล้คลอดเต็มที่แล้วก็จะมี ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนั้นเห็นไหมคะ ใกล้คลอดเต็มที่แล้วค่ะ <laughs> โอ้ยหอมหญ้าเลยพี่น้อง ตัดมาจาก แปลงงามสดๆใหม่ๆเนาะค่ะ หอมขี้ดินน้ำค่ะพี่น้อง หอมขี้ดิน หอมหญ้า หอมทั้งหญ้า หอมทั้งดินเลย ให้อาหารเที่ยวเดียวค่ะ ยามมื้อเช้านะคะ ยิ่งยาวไปฮอดมื้อหน้าเลยค่ะ เช้ามื้ออื่นเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็จะกลับเข้าไปบ้านในเมืองแล้วเนาะค่ะ อยู่นี่อดัมฟาร์มเขาก็ให้กุญแจเฝ้านะคะ ก็น้องหมาสองตัวเฝ้าฟาร์มไว้นะคะ <laughs> ใช้กุญแจเฝ้าค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เขาก็ไปเอาปุ๋ยขี้ควายมาค่ะ จากเพื่อนบ้านนะคะ เพิ่นขายให้3 สอบร้อยนะคะ เอามา30กระสอบ วันนี้ได้มา10กว่านะคะ เหลืออีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้มื้อนี้ละจ้ะ เอามาใส่แปลงหญ้า หญ้าจะได้งามงาม แอนนี่พูดนะคะ ดื้อหลายหมาหน่อยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก แอนนี่เดี๋ยวยายพาออกไป ได้ยินเสียงรถ เอมมี่ นะคะ ไปค่ะ เข้าไปเบิงกวางเด็กเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ น้องกวางคอกกำไรทำอะไรกันอยู่ อันนี้เอมมี่นะคะ นะพี่น้อง มานำทั้งสอง ลูกชิวาวาเลยค่ะ พ่อชิวาวา แม่ชิวาวา ลูกออกมาเป็นพุดเดิ้ลจ่อย <laughs> แม่นว่าแอนนี่เป็นพุดเดิ้ลบ่ลูกบ่เนี่ย พ่อชิวาวา แม่ชิวาวา ลูกออกมาเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้อง ดื้อพร้อมค่ะ ตาเอพารวย พารวย เมื่อไหร่เขาจะออกลูก มีคนฝากความคิดถึงมานะจ๊ะ พารวยอุ๋งอิง วันที่ 11 เดือนมกรานี้ พารวยก็จะครบ 10 เดือนแล้วนะคะ พี่น้อง FC รับชมจากทางใดแน่เนาะจ้า คือสิบ่หนาวแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง ทางนี้ก็บ่หนาวแล้วค่ะ คันเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ มานี่ ออกไปทางขอนจะฮ้อนพุ้นละค่ะ พี่น้อง เซาหนาวแล้วเด้อจ้า ย่านหนาวอีกเที่ยหนึ่งกะงานธาตุพนมพุ้นละค่ะ ไหว้พระธาตุพุ้นละค่ะ ว่าส่วนมากไหว้พระธาตุนี่จะหนาวทุกปีค่ะ พี่น้อง ต้นเดือนกุมภานี่เนาะค่ะ ประมาณนั้น พระธาตุพนม จังหวัดนครพนมเนาะค่ะ ไปกราบขอพรเพิ่นกะสบายใจดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> สบายใจ ทางนี้ก็ไปบ่อยอยู่ค่ะ เขาเริ่มยาวเลยเด้อค่ะ พี่น้อง นะคะ นะคะ น้องเก้าหรือน้อง 10บ่ค่ะตัวนี้ เขายาวเท่าๆกันเนี่ย นั่นค่ะ ทางหลังนะมาอีกตัวหนึ่ง เขาเพิ่นเห็นบ่คะ ยาว นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ยาว ตัวนี้ล่ะค่ะ น้องเก้า เขายาวกว่าหมู่เลยนี่ เพิ่นเกิดเดือนอันธันวานะคะ ปีหนึ่งค่ะ เดือนปีเต็มค่ะ น้องเก้านะคะ น้อง 10เกิดเดือนมกราค่ะนี่ ถัดมานี่ค่ะพี่น้อง เขาเพิ่นตอนเนาะ นะ เขายาวเติบนะคะพี่น้องค่ะ พารวยนี่แหละค่ะ จะ 10 เดือนแล้วเขายังไม่ออกเลยยังไงกัน แต่เป็นตัวผู้อยู่ค่ะ <laughs> เป็นตัวผู้อยู่ ทางนี้ยังไม่ได้หญ้าบ่ลูก กินมันบักยีสแทนบ่ ทางนี้ยังไม่ได้หญ้าไหนเลย เป็นผลิตผลจากฟาร์มเฮานะคะ จากแม่พันธุ์ของฟาร์มเราเองนะคะ เด็กๆคอกนี้นะคะ ลุงโอนเพิ่นตั้งชื่อว่าคอกกำไรค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย